โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ เจ ASMR นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเนี่ยจะมารีวิวห้องของผมเองนะครับผม ก็ที่จริงแล้วนะครับมีท่านผู้ชมหลายๆคนนะครับอยากจะให้ผมรีวิวห้องนานเลยนะครับผมแต่ว่าเนื่องจากว่า ผมจะต้องฉีดวัคซีนนะครับเข็มแรกเข็มสองนะครับเรื่องการเตรียมอุปกรณ์การเรียนการปรับเวลาเรียนแล้วก็โอ้โหสารพัดอย่างเลยนะครับผมเรื่องคะแนนอีกเรื่องวิชารายวิชา ก็วิชาเลือกด้วยก็มันหลายอย่างครับทำให้ผมไม่มีเวลาเลยนะครับผมก็สังเกตได้นะครับจากการที่ผมนะครับ นานๆจะลงคลิปนะครับผมเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาลงเลยนะครับผมก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับงานแล้วก็ทางโรงเรียนแล้วก็เวลาเรียนด้วยนะครับผมแต่ซึ่งวันนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสแล้วนะครับผมทำให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้นะครับช่องของผมนะครับสี่ร้อย subscribe แล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็ดีใจมากๆเลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่คอยกดไลค์กด subscribe นะครับผมแล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ผมนะครับก็ถ้าไม่มีท่านผู้ชมนะผมก็จะไม่มีผมนะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเราก็ไปดูคลิปวิดีโอกันเลยนะครับผมเราก็มาเริ่มกันที่โซนแรกเลยนะครับผมเป็นโซนที่ผมนะครับเก็บอุปกรณ์กล้องนะครับผม ก็จะเป็นกล้องตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนด้านขวาเนี่ยจะเป็นโซนนะครับเกี่ยวกับการทำ ASMR ทั้งหมดเลยนะครับผม ส่วนโซนนี้นะครับเป็นโซนเสริมความหล่อนะครับผมก็จะเป็นโซนนะครับที่มีครีมนะครับแล้วก็มีพวกน้ำหอมอยู่ด้วยนะครับผมก็รวมกันอยู่ตรงนี้เลยนะครับ โซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนที่มีกระดาษทิชชู่นะครับผมแล้วก็มีถุงขยะนะครับผมแต่ว่าโซนนี้นะครับผมจะเรียกว่าโซนทำความสะอาดก็แล้วกันนะครับส่วนโซนนี้นะครับผมจะเก็บแว่นดำเอาไว้นะครับผมเกี่ยวกับกล่องแว่นแล้วก็แว่นนะครับผมทั้งหมดก็จะเก็บไว้ในนี้ ส่วนโซนนี้นะครับก็จะเป็นเอกสารที่ไม่ค่อยสำคัญนะครับผมก็พวกใบงานหรือว่าใบเอกสารที่สำหรับประกอบการเรียนนะครับผม แล้วก็มีเคสโทรศัพท์ด้วย โซนนี้จะเป็นโซนที่ผมเก็บสมุดแล้วก็หนังสือนะครับผมก็อาจจะเละเทะหน่อยนะครับเพราะว่ามันเยอะมากๆเลยและโซนนี้นะครับผมก็ได้เก็บเกี่ยวกับเกียรติบัตรแล้วก็ใบสำคัญสำคัญนะครับอยู่ในนี้หมดเลย ก็ในเมื่อนะครับเราเปิดใบเกียรติบัตรแล้วนะครับผมก็จะขออนุญาตโชว์นิดนึงนะครับ อันนี้เป็นใบตอนที่ผมไปรับเกียรติบัตรคนดีสีกอพอนะครับผม ใบต่อไปนะครับเป็นใบลูกเสือนะครับผมเป็นใบที่ผมสอบได้คะแนนมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และใบต่อไปนะครับผมเป็นใบแนะแนวนะครับผมเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับวันแม่นะครับผม ส่วนใบต่อไปนะครับเป็นใบ เข้าร่วมกิจกรรมตอบคำถามวิทยาศาสตร์นะครับผม อันนี้ผมก็ได้มาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้มาเหมือนกันอีกใบหนึ่งนะครับเป็นใบเข้าอบรมงานวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะครับผมได้มาสองใบเลย และแล้วก็มาถึงเกียรติบัตรที่ทรงคุณค่าต่อผมมากที่สุดนะครับ เกียรติบัตรคนดีสีกอพอนะครับผม เป็นเกียรติบัตรที่ผมชอบมากที่สุดนะครับ และแล้วเราก็มาถึงเกียรติบัตรที่เก่าแก่ที่สุดนะครับผม เกียรติบัตรการแสดงเล่านิทานปากเปล่าของผมนะครับ สมัยตอนที่อยู่ป หก เลยนะ ได้รองชนะเลิศ แล้วก็ถึงโซนสุดท้ายแล้วนะครับผม อันนี้จะเป็นโซน อ่า เกี่ยวกับการเก็บของเก่านะครับผม ก็ของเก่าที่ว่านี้คือของที่เป็นของเล่นสมัยเก่าๆ ตอนที่ผมอยู่ อ่า ปสี่ ปห้า ปหก เลยนะครับผม ก็จะอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ก็เริ่มจากสิ่งของแรกกันก่อนเลยก็คือจอยเกมนะครับผม ที่จริงจอยเกมนี้ผมได้มานานมาก สองสาม ปีแล้วนะครับผม แต่ว่ามันพังนะครับผม ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็คือมันหลุดอย่างนี้เลย แล้วก็ไปถึงสีตอนสมัยปหกนะครับผม ก็สีก็ไม่ค่อยเหลือแล้วล่ะครับ แต่ว่าก็ยังสลักตัวเหมือนคล้ายๆกับศิลาจารึกเอาไว้นะครับ ก็เป็นชื่อของผมเองนะครับผม และนี่ก็คือส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับของจอยเกมของผมนะ ก็มันก็หลุดมาอย่างนี้เลยนะครับ แผงไฟก็เป็นอย่างนี้เลย ผมจำได้ว่าตอนที่ผมได้มานะครับ ผมซื้อต่อจากเพื่อนนะ ส่วนนี้นะครับเป็นอ่าฝาหลังของเกมบอยนะครับผม แต่ว่าตอนนี้มันพังแล้ว อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็นเหรียญทองแดงนะครับ ไปแข่งชนะมานะครับผมได้ที่สาม แล้วก็อันนั้นนะครับก็จะเป็นอ่าฝาจุกอะไรสักอย่างนะผมจำไม่ได้ ส่วนอันนี้นะครับเป็นกระจกของเกมบอยนะครับผม ซึ่งมันแตกนะครับผม ก็ถ้าลองสังเกตดีๆนะครับว่ามันมีรอยร้าวเต็มไปหมดเลย ของชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นอ่าส่วนประกอบของเกมบอยอีกแล้วนะครับผม ส่วนนี้น่าจะเป็นแผงอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็จำไม่ได้แล้ว ส่วนนี้จะเป็นสายนะครับที่เอาไว้ต่อเล่นกับทีวีได้นะครับผม ก็เป็นสายอย่างนี้นะครับเขาแถมมาให้ ส่วนนี้ก็เป็นแผนวงจรสำหรับการทำงานของเกมบอยนะครับผม อ่าส่วนสวิตช์ตรงนี้นะครับเป็นเพิ่มเสียงกับลดเสียงนะครับผม แล้วก็นี่ก็คือลักษณะแผงของมันนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย หลังจากที่เราดูเสร็จนะครับผม เราก็จะต้องเก็บมันเอาไว้ที่เดิมนะครับผม ส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของผ้าปูที่นอนนะครับผม แล้วก็จะเป็นส่วนของกระเป๋าเดินทางนะครับ ที่เอาไว้เก็บของ และแล้วเราก็มาถึงงานศิลปะของผมเองนะครับผม ซึ่งเป็นภาพวาดที่ อ่า ผมไปเจอใน YouTube นั่นแหละ อันนี้คือ Bill Cipher นะครับผม อยู่ในการ์ตูนเรื่อง Gravity Falls นะครับผม สีอาจจะเพี้ยนนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมใช้กล้องใน ไอ จี ถ่าย ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นภาพซามูไรนะครับ โดนคาตานะนะครับ เสียบเข้าที่ท้องนะครับผม แล้วก็มีเลือดไหลท่วมเลยนะ แล้วก็อาที่จริงนะครับผมตั้งใจวาดมันมากเลยนะครับผม แล้วก็ข้างหลังเนี้ยผมไม่มั่นใจว่าอ่านว่าอะไร แต่ว่ามันแปลว่าว่างเปล่านะครับผม รูปนี้นะครับที่จริงผมได้แรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่อง Squid Game นะครับผมก็จะเป็นฉากตอนที่อาอาลีนะครับผมให้โทรศัพท์กับ อ่าผู้ชายที่เขาใส่แว่นนะครับผมก็เลยนำมาวาดนะครับผมส่วนคำตรงกลางนะครับผมก็จำไม่ได้นะครับว่ามันอ่านว่าอะไรแต่ว่ามันแปลว่าไม่หักหลังนะครับผม ส่วนรูปภาพนี้นะครับทุกคนคิดเอาเองนะครับว่ามันคืออะไรนะครับผมผมขออนุญาตไม่อธิบายนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของเตียงนอนของผมเองนะครับผมก็ เป็นเตียงนอนปกติเลยนะครับผมนอนสบายๆนะครับดูดิโคตรยับเลย ก็มันอาจจะวิดีโอจะสั้นหน่อยนะครับเพราะว่าผมมีพื้นที่ค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับผม โอเคถ้าทุกท่านชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ